เตรียมเที่ยวให้หนำใจ หลังบางประเทศเปิดให้ท่องเที่ยวได้ สหรัฐอเมริกา แม้จะมียอดการติดเชื้อและผู้เสียชีวิตสูงเป็นอันดับต้นๆ ในช่วงเข้มข้นของการระบาดเมื่อปีที่ผ่านมา แต่สหรัฐก็กลับมาได้อย่างรวดเร็ว โดยเริ่มเปิดประเทศตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมา โดยคนที่จะเดินทางมาจากนอกประเทศต้องมีเอกสารยืนยัน และการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นลบก่อนเดินทาง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง หรือเพิ่งหายจากโรคนี้ไม่เกิน เก้าสิบ วัน กรีซ เมืองท่องเที่ยวอย่างกรีซ เริ่มเปิดประเทศมาตั้งแต่ สิบเก้า เมษายนปีนี้ หลังจากความพยายามจะเปิดมาหลายรอบ และเพิ่งเปิดให้เรือท่องเที่ยวต่างๆ สามารถเทียบท่าได้เมื่อ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา ไอซ์แลนด์ ใครอยากไปดูแสงเหนือที่ไอซ์แลนด์ ก็จะต้องฉีดวัคซีนให้ครบโดส หรือคนที่เคยติดเชื้อโควิด สิบเก้า และร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันโดยธรรมชาติ ส่วนใครไม่มีคุณสมบัติข้างต้น ต้องผ่านการตรวจหาเชื้อที่สนามบิน และต้องกักตัวรอผลตรวจที่เป็นลบ จึงสามารถออกไปท่องเที่ยวได้ แต่ในอีก สี่ถึงห้า วันต้องกลับมาตรวจซ้ำเพื่อหาเชื้ออีกครั้ง เซอร์เบีย กลายเป็นจุดหมายปลายทางจัดทัวร์นำเที่ยวฉีดวัคซีน ทั้งๆที่คนในประเทศเซอร์เบียเองยังฉีดกันไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แถมก่อนหน้านี้คนยังออกมาประท้วงรัฐบาลที่มีนโยบายตึงเครียดเกินไปในการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า อีกด้วย ตุรกี ตุรกีเปิดพรมแดนสำหรับการเดินทางให้เกือบทุกประเทศ ยกเว้นบราซิล แอฟริกาใต้ และอินเดีย โดยคนที่เดินทางไปจากหลายๆประเทศไม่ต้องตรวจอะไรเลย แต่ต้องกรอกเอกสารการคัดกรอง ซึ่งหากไม่มีอาการของโรคโควิด สิบเก้า ขณะที่เดินทางไปถึงก็ผ่านเข้าไปได้อย่างฉลุย สหราชอาณาจักร สำหรับคนที่จะเดินทางไปสหราชอาณาจักร ยังคงต้องผ่านการกักตัวเอง สิบ วัน และต้องมีการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ในวันที่ สอง และ แปด ซึ่งการกักตัวอาจจะลดจำนวนลงเมื่อไม่พบเชื้อในการกักตัวครั้งแรกก็ได้ มัลดีฟ เรียกว่าเป็นประเทศที่เปิดกว้างสำหรับการเดินทางไปท่องเที่ยวมากที่สุดในโลก ขนาดนักท่องเที่ยวจากอินเดียก็ยังไม่ห้ามเลย โดยมัลดีฟเริ่มเปิดให้เข้าไปเที่ยวตั้งแต่กรกฎาคมปีที่แล้ว อิสราเอล วันที่ หก เมษายนที่ผ่านมา อิสราเอลประกาศเปิดประเทศสำหรับการท่องเที่ยวและธุรกิจ โดยต้องมีเอกสารการตรวจ covid19 ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเดินทาง แม้อิสราเอลจะฉีดวัคซีนไปมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่ก็ยังมีกฎให้สวมหน้ากากอนามัยในที่สาธารณะ จอร์แดน จอร์แดน เปิดประเทศให้เข้าไปท่องเที่ยวสำหรับคนที่มีหลักฐานการตรวจ covid19 ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเดินทางเช่นกัน หรืออาจจะเลือกไปตรวจที่ด่านตรวจคนเข้าเมือง คนที่มีผลเป็นลบไม่จำเป็นต้องกักตัวแต่อย่างใด สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เปิดประเทศมาตั้งแต่กรกฎาคมปีก่อน โดยต้องแสดงเอกสารผ่านการตรวจ covid19 ก่อนเดินทาง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง และยังต้องไปตรวจก่อนเข้าเมืองอีกครั้ง ซึ่งผลจะออกมาในเวลา เก้าสิบ นาที แม้ว่าจะได้ผลเป็นลบ ก็ต้องกักตัวเป็นเวลา สิบ วัน และต้องตรวจซ้ำอีกสองครั้งระหว่างกักตัว อียิปต์ การท่องเที่ยวอียิปต์เปิดมาตั้งแต่กรกฎาคมปีที่แล้วเช่นกัน แม้ว่าบรรยากาศจะดูเงียบๆก็ตาม ซึ่งทุกคนต้องมีใบตรวจ covid19 ก่อนเดินทาง เจ็ดสิบสองถึงเก้าสิบหก ชั่วโมง และต้องซื้อประกันสุขภาพระหว่างเดินทางเอาไว้ด้วย